สวัสดีค่ะ มะม่วงที่เห็นนี้ก็คือแก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้นเราจะเอาไปดองและไปแช่อิ่มนะคะ เดี๋ยวเด็ด นี่เลยค่ะ สวยๆ เลย
ค่ะ นี่คือมะม่วงที่เราได้นะคะ ก็จะประมาณ 7 กิโลนะคะ เราก็จะเอามาปอกเปลือกออกนะคะ ปอกเปลือกออก ปอกเปลือกแล้วก็เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้นะคะ ชั่งแล้วมะม่วงเราประมาณ 7-8 โล มันจะเหลือประมาณไม่ถึง 5 โลนะคะ เราก็จะมาหั่นๆ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะแช่น้ำปูนใสกับแช่น้ำเกลือนะคะ นี่ก็คือปูนนะคะ เราก็เทใส่กะละมังนะคะ น้ำประมาณ 5 ลิตรนะคะ แล้วก็คนๆ นะคะ เมื่อตกตะกอนแล้วนะคะ เราก็เอาใส่ในถังของเรานะคะ ปรากฏว่าถังไม่พอนะคะ เราก็ต้องแบ่งใส่กะละมังด้วยนะคะ ใส่เกลือประมาณครึ่งกิโลนะคะ สองภาชนะนี้ใส่ประมาณครึ่งกิโล แล้วก็เก็บไว้ค่ะ สัก 2 คืนนะคะ แล้วเราค่อยมาใส่น้ำตาลกันค่ะ